ครูคะครูคะครูเป็นครูใหม่หรือเปล่าคะ
ครูเป็นคนใหม่ใช่ไหมคะ
เออใช่ใช่ครูเป็นครูคุณใหม่
ครูคะคือ
โรงเรียนนี้มันมีซอมบี้นะคะต้องระวังนะคะ
มีซอมบี้อะค่ะ ใช่ค่ะ
ซอมบี้เหรอมันจะอันตรายมากเลยนะคะเพราะว่าเราจะไม่รู้ว่าซอมบี้มันมาจากด้านซ้ายหรือว่าด้านขวา
ครูจะต้องระวัง
เราต้องอยู่ด้วยกันเป็นก้อนขี้ก่อนนะคะครู
รู้ด้าน หลัง
ครู ครูอย่า play body สิคะหนูก็กลัวซอมบี้เหมือนกันนะคะ
หนูก็กลัวเหมือนกันนะคะครู
ครู หนูกลัวซอมบี้อะ
ครูว่านะ เราแยกกันหนี
ครู จริง จริงจริงพี่ว่านะเราต้องแยกจากครูเพราะว่าไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวจะโดนซอมบี้กัดจริงๆ
เออจริง
ทางนู้นทางนู้นทางทางนู้น ครูคะครูเอาอันนี้ไปป้องกันตัวนะคะหนูมีอะไรให้ค่ะ จริงเหรอ
ทำไมโรงเรียนนี้มันแปลกๆงี้ นักเรียนก็แปลก ซอมบุ้งซอมบี้อะไรกันเนี่ยเออย้ายถูกโรงเรียนเปล่าวะเนี่ย ตรงนี้น่าจะปลอดภัย ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ครูทำอะไรอ่ะ
เออนั่นดิครูเก็บอะไรอยู่นั่นน่ะ
ครูก้มอะไรอ่ะ
ครูกินข้าวด้วย
ครูดูแปลกๆอ่ะจริงๆครูไม่คงครูไม่กินข้าวแบบนี้หรอก
ครูเป็นไรอ่ะอิงติงอุ้ยครูคะครูเป็นอะไรหรือเปล่าคะครูคะครูคะ
อุ้ย ชุดใหม่ของเราอะสวยจังเลยอะชุดโกโกวาเฮ้ยต้องไปอวดคนอื่นซะแล้ว ขอเต้นสักเพลงหน่อยละกันโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา เฮ้ย โอวดคนอื่นดีกว่า โกโกวาโกโกวา
พี่พี่พี่ ซอมบี้กำลังจะมา
เดี๋ยวก่อนอะไรเด็กๆฮะ
ซอมบี้กำลังจะมา
ซอมบี้
ซอมบี้มาแล้วพี่
ซอมบี้อะไรไม่เชื่อหรอก
มันมีจริงๆซอมบี้กำลังจะตามมาพี่
พี่พี่ต้องระวังนะคะ
พี่ต้องหนีแล้วนะ
ถ้าอยากให้พี่เชื่อนะต้องมาเต้นโกโกวาของพี่ก่อนสักเพลงนึง
ฮะบอกว่าเหรอ
ใช่
ตองงั้นเรารีบหนีดีกว่าไหมซอมบี้จะมา
แต่ว่าเดี๋ยวพี่เขาจะไม่เชื่อไง
เอามาเต้นกันเร็วมา
มาแล้วลุงจ๋าโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อดีพี่ซอมบี้
ตองนั่นไงโกโกวา
โอ้ใช่โกโกวาแต่ว่าโกโกวาแปลกๆจริงๆ
ไม่ใช่หรอกพี่อองตอง
ไม่แต่ โกโกวาแปลกขนาด
ก็เดี๋ยวเราไปช่วยเขาดีกว่าเดี๋ยวเขาก็โดนซอมบี้กัด
ไม่เอาจริงๆเอาจริงๆโอ้ยนี่นะ
พี่คะพี่คะ
มาก่อน
พี่บอกแล้วพี่อองตองอะไรไปอะ
ไปไป ไปเร็ว พี่เหนื่อยมากเลยเฮ้ยจริงมาแล้วนี่ทางนี้ จริงพี่ไม่ไหวแล้ว เร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเฮ้ย กุญแจมือ จริงเราเราเอาไปใส่ในข้อมือซอมบี้ไงซอมบี้จะได้ไม่ต้องวิ่งตามเรา
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยใส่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  ใส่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  เร็วเร็วเร็ว โกโกวาโกโกวาโกโกวา ตอนนี้โกโกวายังเบลออยู่ติ๊งใส่เลย เอาเลยใส่แล้ว เฮ้ยจริงพี่ว่าเราลืมอะไรบางอย่างปะ อ๋อซอมบี้กับโกโกวา ซอมบี้ลุกขึ้น ไป เร็ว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  เดินให้มาเร็วๆเหมือนตอนวิ่งไล่คนหน่อยได้ไหมซอมบี้
จริง แม่บอกว่าเวลาอยู่บ้านให้ปิดบ้านนะ เพราะว่าซอมบี้ระบาด แล้วเดี๋ยวก็จะมีคนมาจับเราอย่างนั้นน่ะ
จริงเหรอ
โอ้ใช่ เราต้องปิดบ้านไว้นะจริงๆปิดบ้านปิดบ้าน
อืม
อ่ะผู้คุม
จะจะมา
เฮ้ย
ปล่อยน้องเดี๋ยวนี้เลยนะปล่อยน้องนะ
อ้อ
ปล่อย
เออ สวยจังเลยอ่ะฉันมีขนมมาให้ด้วยแหละแม่สาวน้อย น
อะไรอ่ะ
ี่ ปลาแฟนกันเน้นเป็นแฟนกันไหมอ้าว
ไม่เอาอ่ะใครยังไม่รู้จักเลยแม่บอกว่าห้ามรับของจากคนแปลกหน้าเป็นโจรหรือเปล่าเนี่ย
อืมไม่ใช่รับไปเลย
เอ้ยไม่เอาอ่ะแม่บอกว่าห้ามรับของจากคนแปลกหน้าเป็นคนแปลกหน้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่รับไปเถอะ
ไม่เอาไม่ออกไปไม่เอาไม่เอาไปไปไปเลยไปเลย
รับไปหน่อยก็ดีนะ
ไม่รับไปเลยไปไกลเลย
อืมฝากไว้ก่อนเถอะ
ไม่รับฝากไม่ใช่ธนาคารจะรับฝากทำไมล่ะ ไปเลยไปเลย อะไรอะซอมบี้เหรอ สี่เหลี่ยมไว้เหรอ อะไรอะช็อกโกแลตเหรอ ไม่เอาอ่ะไม่ชอบรสสตรอเบอรี่อ่ะไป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 อะไร อะไรเนี่ย โอ้ยร้อนมากเลย ซอมบี้ ผู้คุมมาไหมอ่ะ
เฮ้ยแกเป็นใครเนี่ย มาจีบน้องคนนี้เหรอ
เอาอะไรมาให้อ่ะถ้าจะมาจีบอ่ะ
นี่ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
อุ้ย lollipop โห
ไม่ไม่สนใจช็อกโกแลตเหรอ
ไม่เอาอ่ะช็อกโกแลตไม่อร่อยอ่ะ
น่ากินอ่ะ
ขอบคุณนะซอมบี้ พี่อองตอง พี่อองตอง พี่อองตองพี่อองตองพี่ตองพี่ตอง พี่อองตองพี่อองตอง